มหาวิชชาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ เป็นสถาบันการศึกษาทางเลือก เพื่อการพัฒนาตามปรัชญาพุทธเศรษฐศาสตร์ สถาบันการศึกษาทางเลือกแห่งนี้ก่อตั้งโดย พระมหาวุฒิชัย วชิรเมธี หรือท่านววชิรเมธี เมื่อวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2555 เนื่องในวโรกาสพระพุทธศาสนายุกาลครบ 2,600 ปี และจังหวัดเชียงราย ครบ 750 แห่งปีการสถาปนา ท่านววชิรเมธีก่อตั้งมหาวิชชาลัยแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อส่งเสริมการศึกษา ค้นคว้า วิจัย และพัฒนา บนพื้นฐานของหลักคำสอนทางด้านเศรษฐศาสตร์ของพระพุทธศาสนา และเพื่อประยุกต์พุทธศาสนามาใช้แก้ปัญหาความยากจนของเกษตรกรไทย เพราะท่านพิจารณาเห็นว่าความยากจนของเกษตรกรชาวไทย คือทุกขสัจของสังคม ที่ต้องการการเยียวยาอย่างเร่งด่วนที่สุด
ฉะนั้นพระอาจารย์ก็หวังอย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคนเมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้ว จะพัฒนาตัวเองไปให้ถึง 3 ขั้นตอน 1 อยู่รอด ตนเป็นที่พึ่งของตน 2 อยู่ได้ จากนั้นให้คนเขาได้พึ่ง และ 3 อยู่ดีเดินสายขยายความรู้ กลายเป็นครูของแผ่นดิน ถ้าเราท่านทำได้อย่างนี้ นี่คือบัณฑิตของมหาวิชชาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ สมกับแนวทางการศึกษาหรือปรัชญาการศึกษาที่พระอาจารย์วางเอาไว้ว่าทำมาหากินคู่กับทำมาหาธรรม
ณ สถาบันการศึกษาทางเลือกแห่งนี้ มีการจัดการเรียนการสอนแก่ประชาชนทั่วไป โดยเน้นการประยุกต์ทฤษฎีพุทธเศรษฐศาสตร์ กับการทำเกษตรอินทรีย์วิถีพุทธเต็มรูปแบบ โดยนักศึกษาทุกคนจะต้องเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์วิถีพุทธ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอย่างเข้มข้น เป็นเวลา1 ปีเต็ม กับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยพะเยา และจากเกษตรจังหวัดเชียงราย และเหนืออื่นใด การเรียนการสอนที่นี่ เน้นทักษะ การทำมาหากิน ควบคู่กับการทำมาหาธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาทุกคนถึงพร้อมด้วยความรู้คู่กับความดีงาม สามารถหยัดยืนเป็นที่พึ่งของตนเองได้ ในทางเศรษฐกิจและจิตใจอย่างแท้จริงตลอดไป
อัตหิ อัตโนนาโถ ตนพึ่งตนจึงจะโต อย่างเปิดเผย ความลำบากเป็นดังครูสู้มันเลย ชาวนาเวย อย่ายอมแพ้ แก่ชะตา